ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับต้อนรับพ่อพี่น้องข้อหวยข้อเบอร์สุขุสุคนเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขครับพบพ้อกับผมบุญพารวยคือเก่าเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันเศร้าแน่เมื่อนี้ก็ได้โอ้พายุกับเขาพี่น้อง พูดนะเสียงนกเสียงเอียงห้องเสียวนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆโอ้บ้านเฮานี่ สุดยอดนะครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาติ แต่ว่าเมื่อนี้แอด มาตามต่อตัวเลขบ่าวเซียงแต่ว่าบ่าวเซียงว่าบ่าวเซียงฝันดีแล้ว ซึ่งบ่าวเซียงสิฝันจังไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบบ่าวเซียงก็กำลังนั่งอยู่แก่ให้หน้าผลไม้หยังแต่เช้าก็บ่จัก นี่ครับ ลองทารุ่นเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะกันแน่ ชอบก็จัดขัดกับพานสำหรับในส่วนตัวเลขก็ได้ผู้ใดที่ เบิ่งมวนๆเฮียห้าก็ว่ากันไปผู้ใดที่เอาตัวเลขไปพิจารณาก็ว่ากันไปครับพ่อพี่น้องครับผมนี่บ่าวเซียงมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่บ่าวเซียงก็ได้ สวัสดีครับบ่าวเซียงครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่แต่เช้าแต่บ้านนี่
ให้สัมภาษณ์กับทีมงาน FC
นี่หยังก่อให้โอให้สัมภาษณ์กับทีมงาน FC บ้าคือรู้หน้าที่แต่ว่าเดี๋ยวซุ่มเป็นหยังโอ้หน้าบวมขนาดช่วงนี้ หน้าเป็นบวมๆจังหน่อยบ่หือนอนหัวกระเตือนตาตูบบ่
เรียกกัดตีดามาเมื่อวาน
ฮะ
เลือกกัด
เรียกกัดเรียกนั้นเป็นยังไงภาษาไทยเขาเอิ้นหยังหือเรียกฮะ
เพิ่นยังไงที่ ข้างๆหิน
ฮะ
ที่ หินกับเหลือก
คนไทยเขาเอิ้นนี่หยังเรียกนี่ฮะ
จัก
เขาเอิ้นแมงวันใหญ่บ่ฮึ่งไดวะ มันคือแมงวันเนาะ
เขา
เรียกนี่มันคือแมงวันบ่
คือ
ฮะ
คือ
บ่คือบ่
ครับ
มันคืออีหยังวะเนาะ ว่าแล้วก็ได้โอ้ยทรงผมก็ได้เนาะ ให้ว่าส้มผู้วาง10ห่อนี่จักสิออกเบิดหือบ่หัวน่ะ สาในเด้อเด้อ
ครับ
มัน อันนั้นผู้นี้หั่นน่ะให้ว่าขี้เข็บแล่นเข้าไปหั่นแน่นจริงๆผู้นี้เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
<coughs> บาดนี้มาเว้ามาถามเรื่องฝันเป็นจังไดคือว่าฝันดีคักแน่แท้เอาฝันว่าจังไดแน่ เลขเข้าเป็นตะเขาบ่ลองพิจารณาเบิ่งดู แต่ว่าก็ยังบ่ท่านมาสัมภาษณ์เอาเลขปลายงวดดอก เพราะว่าเดี๋ยวให้โอกาสสงวนบ่าวเชียงค่ายากน้ำดำหน้าดำหน้าเจ้าของบ่
ไม่ของ
ใกล้สิแล้วไปล่ะ
ใช่แล้ว
บ่
ครับ
จังว่าบ่เห็นหลายมื้อมานำ4-5มื้อนี่มานำอยู่นี่ บ่แม่น4-5มื้อดอก 3-4มื้อนี่แหละมานำบ่าวเชียง FC ว่ามันตามไปเนี่ยตามบ่าวเชียงให้แน่งวดนี้นี่คันเขานี่ อยากได้หยังได้สิจัดให้เพิ่นว่า
ครับ
อยากได้หยังได้จัดให้เลยเพิ่นวางซั่น FC ก็ได้เดี๋ยวสิโอนเงินมาให้ใช้ สิโอนเงินมาให้ค่ากาแฟว่าซั่น
ครับ
บัดนี้เว้าฝันสู่เพิ่นฟังแหน่เมื่อคืนฝันแต่มื้อใด
มันจะมาขึ้นว่านขึ้นก่อน
โอ้ฝัน2-3มื้อแล้ว
ครับ
ฝันว่าจังไดนั่นน่ะ
มันว่า เนี่ย ผู้สาวเขาเอา หมากไม้ใส่เกียนขี่ไปทั้งคนนะ
ผู้สาว
ครับ
ผู้สาวไผนี่เว้าอยู่นี่
ผีผู้สาว
โอ้ผีผู้สาวเอาหมากไม้เอาผลไม้นี่เนาะ
ครับ ครับ
ใส่เกียนไปทางไหน
ใส่เกียนไป ที่ทาง ผีหลอก
ทางเมืองผีบุละติ
ครับ
เอาหมากไม้ใส่หลายเลยบ่ใส่เกียน
ครับ
แล้วฝันว่างไหนอีกบ่มัน
มีเท่านี้
มีเท่านี้
ครับ
เอาบ่เพื่อนว่าฝันเรื่องหมากไม้น่ะมีเท่านี้
ครับ
เอาคันฝันเรื่องว่ายมทูตเด้ซั่นเป็นไดซั่นน่ะ คือว่ายมทูตมาพาไปไสก็
ถ้าไป เนี่ย ไปเบิ่ง งาน มันจะเป็นงานก่อสร้างว่า ผีหลอกมันจะเฮ็ดงานด้วยกัน
ผีหลอกก็ได้เฮ็ดงานคือกันบ่เมืองผีนี่ก็ได้
ครับ
ก็ได้เฮ็ดงานได้มีค่าแรงคือกัน
ครับ
ผีหลอกกินข้าวบ่นั่นนี่ฮะ
ครับ
คือข้าวน้ำเกลือเอาผีหลอก
<laughs>
เรื่องผีก็ได้เนาะ แล้วยมทูตว่าหยังอีกบ่บัดนี้
ไม่ว่าหยัง ว่าก็แค่ว่า ช่วงนี้ว่าเฮ็ดงานอยู่ สร้างงานตึกงานก่อสร้าง
คือว่า ยมทูตว่าเกี่ยวกับเรื่องหวยยมทูตว่าจังไดก็
เดี๋ยวก็ไปก็ ถือแล้วให้ตามที่ บ่าวเซียงบอกถือแล้วว่า
โอ้ เรื่องเลขที่บ่าวเสี่ยงบอกไปนะมันถูกแล้ว
ครับ
ยมทูตบอกว่าเตรียมขายนาไว้ซื้อบ่ล่ะยมทูตว่า
จัก
ยมทูตบ่ว่าไปตอนนั้น
ครับ
บ่
ครับ
ยมทูตบอกว่าคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่เด้อว่าบ่ล่ะ
จากไกลมือค่อยมาเอาอีกก็ได้
โอ้ใกล้มื้อค่อยมาโอ้มื้อนี้บ่าวเสี่ยงเว้าเที่ยงมากพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวเที่ยงส่งสิเว้าเป็นอันเป็นอย่างเว้าเที่ยงมากๆสำหรับมื้อนี้เนาะ ตั้งแต่สัมภาษณ์มาหลายมื้อนี่ให้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ ได้เนื้อหาที่สุดสำหรับสัมภาษณ์บ่าวเสี่ยง มีฝันยังเพิ่มเติมบ่บัดนี้ ให้เฮา
บ่มี
บ่มีแล้ว
ครับ
เลขไอ้ที่เขียนให้นี่ซุมนั้นนี่จำได้บ่
จำได้
สุมั่นใจนี่มั่นใจตัวใดเพราะว่าคันว่ายมทูตว่าเลขถูกแล้วนี่ เลขตัวใด ยมทูตสิให้เน้นนะ
จำได้แต่979
979
ครับ แต่
อยู่ไสเนาะ979วะ เดี๋ยวโอ้ยก็บ่ได้ถือไอ้นั่นมานำเนาะมื้อนี้นำบ่ได้ถือกระดาษมานำบ่ได้ลืมข้าว บ่ได้ถือกระดาษมานำเดี๋ยวสิเอาเดี๋ยวสิกลับไปเฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งอีกทีนึงเนาะ ว่าเลขตัวใด เนาะ กินข้าวกินน้ำไปละดิ
สิไปกินหน้า
ไปกินหน้า
ครับ
ลงไปสวยไปไหนไปหน้าน่ะ
ไปไม้ก็ไปแล้ว
บ่เศร้านั่นไปล่ะอู้ก็ได้แหวนงามแท้มื้อนี่ปะโถเหลี่ยมยุบๆเลยแหวน โทษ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 หัวแหวนคือโหดไล่แต่ว่าหัวแหวน โอ้ปวดแล้วซื้อหยังขนาดอยู่ในมืออร่อยแล้วยิน
พวกคุณ
หลวงปู่คุณเอามาใส่หลวงปู่คุณ
บูชามาจากเมืองอุดรมุน
โอ้ให้มาแต่ละมื้อนี่ต้องได้ถือพระไว้ตลอด
ครับ
เนาะ ได้กำพระไว้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าก็สันยมมาทูตสิมาหาท่านที่กันเมื่อใดบ่กำพระ พระหลายให้ว่าผู้ใดอยากได้พระอยากได้หยังฟ้าขวดน้ำมาออกในเด้อมือรุ่นนะ
ครับ
นี่ มึงนู่นนี่ มัดไว้ตั้งมัดไว้จังซั่นซื่อๆเนาะ เอาจังไดก็ FC ฝากข่าวมาหาอยู่ดอก บอกว่าคันเลขเขางวดนี้นะ เดี๋ยวสิได้ มีติปให้อยู่ว่าซั่น เดี๋ยวจะโอนติปมาให้ เพราะว่างวดนี้ก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่ายังบ่มั่นใจหัวก็มาทายงวดแรกกันบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่มั่นใจบ่กล้าซื้อหลาย ซื้อแต่พอได้ทุนว่าซั่นว่าเดี๋ยวงวดสิมานี่ จังไดคันเลขบ่าวเสี่ยงเขา เดี๋ยวจัดให้เลยว่าซั่นอีหยังก็เลขไอ้ เล่นเน้นเลขตัวใดก็บางนึงเพียงเก้ายังก็
979
979โอ้ความจำยังดีครับนี่ละ นักธรรมยังก็
ทำเอก
นักธรรมเอกนี่แหละครับหน้าตานักธรรมเอก มื้อนี้ นี่ละเรียนหลายเพิ่นว่า เรียนหลายก็ได้ความรู้หลาย สังเกตตัวหนังสือบ่าวเสี่ยง บ่าวเสี่ยงเป็นคนฉลาดเด้เป็นคนเรียนเก่งในสมัยนั้นวันเถอะ ตั้งแต่ กินกาแฟหลายๆมานี่เศร้าเรียนเก่งแล้ว เนาะ อ่ะจังในคลิปนี้ก็ที่รบกวนบ่าวเสี่ยงเท่านี้ เนาะบัดนี้ก็ขอบคุณ FC ก็ขอบคุณบ่าวเสี่ยงคือกันขอบคุณหลายๆครับผม